ก็บอกว่าวันนี้เหตุการณ์ที่เราจับโฟกัสไปเลยก็คือเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเครนถล่มที่พระรามสองนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณถนนพระรามสองขาออกแต่ถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดรวมไปถึงกล้องหน้ารถอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเครนถล่มลงมาแบบน่ากลัวมากมีคนที่ขับรถค่ะฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาไว้ได้ซึ่งเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นลักษณะคืออยู่ๆขับรถผ่านไปยังไม่ทันผ่านไปดีค่ะเครนร่วงลงมาภาพจากกล้องหน้ารถที่คุณผู้ชมจะเห็นดังต่อไปนี้จะเห็นเลยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากจริงๆคุณผู้ชมค่ะ Facebook เฮียขับรถนะคะโพสต์กล้องหน้ารถอีกมุมหนึ่งจะเห็นว่ารถคันนี้ขับตรงบริเวณเส้นทางขาเข้าพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวะที่เครนถล่มลงมาพอดีค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยกล้องหน้ารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ซึ่งรถที่อยู่ก่อนถึงจุดเกิดเหตุพยายามจะถอยหลังหนีนะคะหลังจากนั้นฝุ่นตลบเต็มไปหมดเลยอีกมุมหนึ่งนอกเหนือจากภาพจากกล้องหน้ารถแล้วจะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะที่มีคนทำงานอยู่แถวๆนั้นเป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุมีแรงงานคนนี้ค่ะกำลังทำงานอยู่ล้างขวดแก้วอยู่ดีๆจังหวะนั้นอยู่ๆตึ้มเสียงดังขึ้นมาเลยค่ะ
ครับ โอ้
ใช่เสียงตึ้มดังๆเนี่ยคือจังหวะที่เครนถล่มร่วงลงมาแล้วมาทับรถเป็นรถกระบะตู้ทึบทั้งสองคันที่วิ่งอยู่ในเส้นทางขาออกนะคะแล้วหลังจากนั้นคนเนี่ยรีบไปดูเลยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมจะเห็นว่าภาพในกล้องวงจรปิดรถจะชะลอชะลอเพราะว่ามันมีเหตุถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาแล้วแบบนี้ซึ่งภาพนอกเหนือจากกล้องวงจรปิดที่ชาวบ้านบันทึกเอาไว้ได้ภาพมุมที่เห็นว่าจังหวะที่ตัวเครนถล่มลงมาบนถนนนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นเกาะกลางแล้วเป็นเลนที่เขากำลังมีการก่อสร้างทางด่วน
ครับ
เอ็ม แปดสิบสอง อยู่จะเห็นชัดเจนว่าการถล่มลงมานั้นคือรวดเร็วมากแล้วไม่ได้มีสัญญาณเตือนหรือว่าสิ่งที่บ่งบอกเลยว่าอยู่ๆมันจะทรุดแล้วตกลงมาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับในการที่จะต้องนำความช่วยเหลือนะครับแล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากจุดที่เครนถล่มในตรงนี้ถ้าไปดูตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา แปดโมงครึ่งครับเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะใช้อุปกรณ์นะครับตัดถ่างนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้ เนื่องจากต้องมีการใช้ความระมัดระวังนะครับเนื่องจากมันยังมีแผ่นคอนกรีตที่ถล่มทับซ้อนกันหลายชั้นนะครับแล้วก็มีตั้งแต่เศษซากเหล็กซากเครนซากปูนขนาดใหญ่ที่ทับซ้อนกันมาจำนวนมากและเหมือนที่ผู้ชมเห็นด้านซ้ายนะครับนี่คือรายชื่อผู้เสียชีวิตสองรายซึ่งคุณผู้ชมครับเห็นว่าปฏิบัติการในการที่จะนำร่างออกมาจะต้องมีการใช้เครนน้ำหนักกว่าห้าร้อยห้าสิบตันสองตัวนะฮะสองร้อยตันอีกหนึ่งตัวและส่วนสำคัญมากๆเลยครับคือการที่จะต้องมีการใช้ทีมวิศวกรนะฮะประเมินความเสี่ยงในการที่จะพยายามเอาแผ่นชิ้นส่วนแผ่นปูนเนี่ยออกมาให้ได้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีความผิดพลาด
ค่ะ
ในการที่จะคำนวณอะไรก็แล้วแต่ไม่เกิดจากการวางแผนมันอาจจะทำให้เครนเนี่ยยิ่งถล่มลงมาแล้วอันตรายมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้
ค่ะ ค่ะอันตรายจริงๆคุณผู้ชมคะและต้องบอกว่าวันนี้นะคะทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลมีการลงพื้นที่ไปที่บริเวณเครนถล่มพระรามสองและตอนนี้ค่ะทางด้านของผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีของเราคุณอ้อไพจิตรประจำอยู่ที่จุดพระรามสองรายงานสถานการณ์สดจากที่นั่นเชิญค่ะ
ค่ะมาติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์เครนถล่มที่ถนนพระรามสองนะคะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่มาที่จุดเกิดเหตุนะคะพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะคุณผู้ชมในส่วนของภารกิจเองทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าในตอนนี้ร่างของผู้เสียชีวิตนั้นสามารถกู้ได้สำเร็จแล้วขั้นตอนตอนนี้นะคะที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ก็คือการเร่งที่จะรื้อซากแล้วก็ตรวจสอบความปลอดภัยก่อนที่จะคืนพื้นผิวการจราจรให้กับประชาชนนั่นเองอย่างด้านหลังของดิฉันตอนนี้คุณผู้ชม เจ้าหน้าที่กำลังเร่งมือในการที่จะ เคลียร์พื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเนื่องจากว่ามีความเสี่ยงนะคะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้เครนขนาดใหญ่นะคะมาดึงรั้งโครงสร้างของเครนตัวที่พังถล่มลงมาเอาไว้ซึ่งใช้เครนเนี่ยหลายตัวเลยนะคะในการที่จะมาดึงโครงสร้างเอาไว้นะคะและส่วนด้านบนเองก็จะมีการใช้เครนบางส่วนเนี่ยดึงรั้งจากด้านบนด้วยเช่นเดียวกันหลังจากนี้ก็จะมีการใช้แก๊สนะคะตัดเหล็กแต่ว่าขั้นตอนในการตัดก็ต้องระมัดระวังอีกค่ะเพราะว่าในระหว่างที่ตัดนั้นความเสี่ยงที่เหล็กของเครนที่พังถล่มลงมาเนี่ยจะดีดนะคะแล้วก็กระเด็นมาพื้นผิวการจราจรด้านข้างเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้เป็นไปได้มากนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงค่ะเมื่อสักครู่นี้ทางนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะที่ได้เดินทางมาก็เข้ามาสำรวจพื้นที่บริเวณนี้เช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม โดยทันทีที่นายอนุทินชาญวีรกูลนะคะเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุเครนถล่มนะคะก็ได้มีการรับฟังการรายงานจากทางนายอำนาจเจริญศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็พลตำรวจตรีธีรเดชอธิภักกุลนะคะผู้บังคับการภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะคะโดยมีการรายงานเหตุการณ์เริ่มไล่เรียงจากคลิปเหตุการณ์ตามที่สื่อมวลชนนั้นมีการนำเสนอนะคะแล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้ยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตสองรายส่วนผู้บาดเจ็บก็บาดเจ็บเล็กน้อยสองรายนะคะอีกทั้งยังชี้แจงถึงความคืบหน้าทางคดีค่ะโดยบอกว่าได้สอบปากคำไปแล้วสองรายนะคะเป็นนายช่างที่เกี่ยวข้องกับโครงการดังกล่าวนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของการเยียวยานะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็ได้มีการชี้แจงนะคะว่าได้มีการกำหนดในเรื่องของเงินเยียวยาเนี่ยแต่ละหน่วยงานต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการประสานเอาไว้ให้ทั้งผู้เสียชีวิตทั้งสองรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนอกจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ยังชี้แจงถึงการเคลียร์พื้นที่ด้วยว่าคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินสองสัปดาห์ค่ะส่วนการตรวจสอบข้อเท็จจริงล่าสุดกรมทางหลวงก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วเพื่อให้ได้ข้อสรุปภายในเจ็ดวันตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีค่ะเดี๋ยวเราไปฟังบรรยากาศช่วงนี้กันค่ะ
การนี้นะครับทำให้มี
อันนี้อันนี้หนักกว่าโคราช
รถปิกอัพที่วิ่งมาเส้นทางถูกทับ
ตอนนี้มันมี
ผู้เสียชีวิตสองรายนะครับขณะนี้เราเก็บกู้ร่างได้ทั้งสองรายแล้วนะครับส่งตรวจ
คาที่เลยใช่ไหมฮะ
ที่ในที่เกิดเหตุเลยครับก็สามารถกู้ร่างได้รายที่สองเมื่อคืนตอนเกือบเที่ยงคืนแล้วครับ
เป็นรถสัญจร
เป็นรถปิกอัพสัญจรขนส่งทั้งสองคันครับแล้วก็มีคนงานในที่เกิดเหตุบาดเจ็บอยู่สองรายรายหนึ่งก็กลับบ้านแล้วอีกรายหนึ่งก็อยู่อยู่ ไอ ซี ยู ซี่โครงหักครับ ในเรื่องของการสอบสวนคดีนะครับเราสอบปากคำไปแล้วสองรายนะครับเป็นนายช่างที่ควบคุมงานก่อนที่จะเกิดเหตุ แจ้งว่าตอนประมาณตีสามสี่สิบนาทีนะครับก็ได้ทำการเก็บงานหลังจากติดตั้งเซ็ตเซ็ต segment สามชิ้นนะครับแล้วก็เก็บงานก็เปิดการจราจรประมาณตีสี่ครึ่งนะครับจนกระทั่งมาเกิดเหตุประมาณเก้าโมงสิบนาที
ใช่ไหม
ค่ะหลังจากที่รับฟังการสรุปนะคะบรรยายแล้วนายอนุทินก็ได้สวมหมวก safety ค่ะเพื่อเข้าไปดูจุดที่เครนถล่มทับรถนะคะโดยมีทีมวิศวกรแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องอธิบายจุดที่เกิดเหตุให้นายอนุทินได้รับทราบค่ะโดยระหว่างนั้นผู้สื่อข่าวก็รับแจ้งนะคะว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งสองรายเองก็ได้มีการเคลื่อนร่างของผู้เสียชีวิตออกจากโรงพยาบาลแล้วก็นำมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะโดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างของทั้งสองรายนะคะเคลื่อนมาพร้อมกันค่ะคุณผู้ชมคะ ในส่วนของจุดเกิดเหตุณขณะนี้อย่างที่เราบอกไปเรื่องของการคืนพื้นผิวการจราจรเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าตอนนี้การจราจรด้านหลังของดิฉันแม้ว่าจะเคลื่อนตัวได้แต่ต้องบอกว่าในบางช่วงบางเวลาที่เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนการจราจรเส้นนี้ค่อนข้างติดขัดค่ะเจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งที่จะเคลียร์ซากของเครนที่พังถล่มลงมาแต่อย่างที่บอกว่าเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ความเสี่ยงในการที่จะปฏิบัติงานเนี่ยก็มีสูงเช่นเดียวกันจึงต้องทำงานอย่างระมัดระวังนะคะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนขึ้นนั่นเองเนื่องจากว่าจุดใกล้เคียงที่เกิดเหตุยังมีเครนในลักษณะนี้อยู่อีกหลายจุดนะคะรวมถึงซากเศษเหล็กตรงนี้นะคะก็มีโอกาสที่ในระหว่างที่มีการเคลียร์นั้นจะกระเด็นออกมาบริเวณด้านข้างก็ต้องใช้ความระมัดระวังเช่นเดียวกันค่ะทีมข่าวยังคงปักหลักอยู่ในพื้นที่นะคะถ้าหากมีรายงานความคืบหน้าเราก็จะแจ้งกลับเข้าไปให้ทราบค่ะ
คุณพี่อ้อนะคะ ตามรายงานที่พี่อ้อบอกมาเมื่อสักครู่ก็คือใช้เวลาในการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเรื่องของการที่มีเครนถล่มเนี่ยใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน ส่วนเรื่องของของการเคลียร์พื้นผิวจราจรใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ใช่โดยอย่างต่ำนะคะคุณผู้ชมแล้วต้องบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองพอลงพื้นที่มาเห็นหน้างานท่านเองก็บอกนะคะว่าส่วนของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มัน หนักกว่าที่สีคิ้วต้องยอมรับแบบนี้คุณผู้ชม
ครับ
เพราะตัวของท่านนายกรัฐมนตรีได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ ระบุบอกว่ามีจุดที่ก่อสร้างบางจุดที่ไม่ได้ดึง segment คอนกรีตให้แน่นค่ะ เพื่อให้เป็นก้อนเดียวกัน ตรงนี้นายกรัฐมนตรีระบุว่าถือว่าเป็นการไม่ใส่ใจสำหรับตัวท่านเองท่านเรียกว่าเป็นความประมาทเลินเล่อทำไมไม่ดึง ดึงไม่ได้ก็ต้องวางแผนใหม่ ฟังเสียงท่านผู้ช่วงนี้ค่ะ
สำหรับผมก็ทั้งประมาททั้งเลินเล่อ นะครับ ทำไมไม่ดึงอ่าดึงไม่ได้งั้นดึงไม่ได้ก็ต้องก็ต้องวางแผนใหม่ว่าทุกอย่างมันจะต้องไม่มีการข้ามคือทุกอย่าง